สวัสดีครับ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปดูสูตรแล้วก็วิธีทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ผมทำเมนูอะไรหรือว่าอยากให้ผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวอะไรนะครับสำหรับสูตรแบบละเอียดนะครับผมจะใส่ไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนะครับหรือว่าในคำอธิบายใต้คลิปนะครับหรือว่าในคำอธิบายของคลิปนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับค้นหาสูตรอาหารไม่เจอจริงๆนะครับหรือว่าอยากสอบถามปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการเข้าครัวนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่การทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับวันนี้คือง่ายมากๆนะครับส่วนผสมนะครับก็จะมีแค่ หมูนะครับผมใช้เป็นสันคอหมูนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆนะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นกระเทียมไทยนะครับนำไป โขลกนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจียวกระเทียมวันนี้เนี่ย ส่วนประกอบสำคัญนะครับก็จะเป็นตัวกระเทียมเจียวเลยนะครับ นะแล้วก็ ปรุงรสหมูกระเทียมนิดหน่อยนะครับก็อร่อยแล้ว ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ใส่ ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับทีนี้ก็ ตั้งไฟนะครับ กระเทียมนะครับเทคนิคเล็กน้อยนะครับคือนำไป ล้างน้ำนะครับ จากนั้นก็นำไปโขลกนะครับเพื่อที่ให้ผิวกระเทียมนะครับมัน มีความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ เวลาเราเจียวนะครับมันจะทำให้มัน ไม่ไหม้ง่ายนะครับแล้วก็ ตัวเปลือกกระเทียมนะครับก็จะกรอบแล้วก็อร่อยนะครับจากนั้นนะครับพอใส่น้ำมันลงไปกระทะเริ่มร้อนนะครับไม่ต้องรอร้อนจัดนะครับใส่กระเทียมลงไปนะครับ จากนั้นเราก็จะ เจียวกระเทียมกันก่อนเลยนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นกระเทียมไทยนะครับ เจียวไปเรื่อยๆนะครับ หมูกระเทียมนะครับชื่อก็บอกแล้วว่าหมูกระเทียมนะครับคือส่วนประกอบสำคัญนะครับก็คือกระเทียมแล้วก็น้ำมันกระเทียมเจียวนั่นเองนะครับ นี่ก็ เปิดไฟกลางนะครับเจียวไปเรื่อยๆนะครับ เจียวกระเทียมนะครับต้องคอยคนไปตลอดเวลานะครับเพราะไม่งั้น เดี๋ยวตัวกระเทียมอาจจะไหม้ได้นะครับ ห้ามตั้งกระทะทิ้งไว้แล้วก็ไปทำอะไรนะครับเราต้องคอย คนมันตลอดเวลานะครับคนเข้าคนออกนะครับ เพื่อให้ความร้อนมันโดน ทั่วถึงกระเทียมทุกชิ้นทุกเม็ดทุกกลีบนะครับ แล้วก็กระเทียมเจียวที่ใช้กระเทียมไทยนำไปโขลกแบบนี้มันทำให้ตัว กระเทียมนะครับมีความฟูกรอบน่ารับประทานนะครับหอมมากๆครับตอนนี้ เจียวไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือใช้เวลาไม่นานนะครับใช้ไฟกลางๆเลยเคี่ยวเจียวไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งนะครับเนี่ยกระเทียมของเราใกล้แล้วนะครับ อันนี้คือมันมีความรู้สึกว่ามันเริ่มที่จะกรอบแล้วนะครับเดี๋ยวพอมันเริ่มเหลืองนิดเดียวนะครับเรารีบเทออกเลยนะครับ แล้วก็พักไว้นะครับอย่าให้มัน เหลืองมากในกระทะนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เวลาเราไปพักเนี่ยสีมันจะเข้มขึ้นอีกแล้วก็มันก็จะขมนะครับแล้วมันจะไหม้เกินไปนะครับ นี่อ่ะ ประมาณนี้นะครับสีแบบว่าเริ่มขึ้นละ แค่นี้ก็พอ นะครับเดี๋ยวเราเอาขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็พัก กระเทียมเจียวไว้ก่อนนะครับ นะ จะแบบฟูๆนะครับเนี่ย จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราเอาน้ำมันที่เราเจียวนะครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปพอประมาณนะครับ ตัวกระเทียมเจียวนี้เราก็พักไว้ให้มันเย็นก่อนเลยนะครับ แล้วก็ หมูนะครับ ใส่ลงไปเลย ผัดกับน้ำมันที่เราเจียวกระเทียมเมื่อกี้นะครับ ระหว่างนี้ผมยังไม่ใส่อะไรเลยนะครับผมจะ ผัดให้หมูมันแห้งๆแล้วก็ เกรียมๆก่อนนะครับ แค่ผัดกับตัวน้ำมันกระเทียมเจียวเนี่ยจริงๆมันก็แบบว่า มีความหอมแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะ ใช้เวลาเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ตัวน้ำในหมูนะครับมันระเหยออกไปหมดนะครับ สังเกตมันจะมีน้ำเห็นไหมครับ เรารอให้น้ำในหมูนะครับระเหยออกไปหมดก่อนนะครับ สูตรนี้อย่างที่บอกว่าจะเป็นสูตรที่แบบ เข้มข้นเข้มข้นนะครับ ไม่เหมาะกับคนที่ชอบหมูกระเทียมที่แบบว่าเป็น น้ำๆนะครับสูตรนี้จะแบบแห้งๆนะครับ นะใช้เวลา เล็กน้อยนะครับในการ ทำให้น้ำมันระเหยไปนะครับ ใช้ไฟแรงเลยนะครับขั้นตอนนี้ อันนี้ผัดไปเรื่อยๆนะครับจนน้ำหมูมันเริ่มแห้งสังเกตว่าที่เหลือน้ำข้างล่างคือน้ำมันนะครับ เราก็จะมาเริ่มปรุงรสนะครับโดยการใส่ ซอสหอยนางรมนะครับ นี้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็พริกไทยป่นนะครับนี้ใส่เยอะๆนะครับ ซีอิ๊วดำหวานนะครับ แห้งๆนะครับเดี๋ยวพอเราตักขึ้นนะครับก็คือ เราไม่ต้องตักตัวน้ำมันเขาขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว ง่ายมากๆนะครับแล้วเดี๋ยว เราก็เอากระเทียมเจียวนะครับ ที่เราเจียวไว้เมื่อกี้กรอบๆเนี่ยใส่ลงไป นิดหน่อย คลุกเคล้านะครับ อันนี้ผมปิดไฟแล้วนะครับเดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟนะครับเวลาตักนะครับก็อย่าตักน้ำมันมันขึ้นมาเยอะนะครับเราตักแค่ติดตัวหมูไปนิดเดียวพอนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับหมูกระเทียมนี้ก็คือ โรยกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ เดี๋ยวชิมดูเดี๋ยวให้ชิมกระเทียมให้ฟังกันนะครับว่ามันกรอบไหม กรอบแล้วก็ไม่ขมเลยนะครับ ชิมหมูกระเทียมนะ ตัวนี้จะแบบแห้งๆนะครับรสชาติเข้มข้นนิดนึง ชิม ต้องบอกเลยนะครับว่ารสชาติเนี่ย เข้มข้นมากๆนะครับมีกลิ่นหอมของกระเทียมนะครับที่เราผัดลงไปแล้วถามว่าสูตรนี้เอ๊ะไม่หมักหมูนุ่มไหม หมูยังนุ่มอยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรสชาติเข้มข้นนะครับ สังเกตว่าด้านล่างเนี่ยจะไม่มีน้ำเลยแล้วก็ แห้งๆนะครับส่วนตัวน้ำมันเนี่ยผมไม่ได้ตักออกมาหมดนะครับแต่ถามว่ามีไหมก็ คือมีบ้างเล็กน้อยนะครับทีนี้เนี่ย พอมันไม่มีน้ำเนี่ยตัวรสชาติมันจะไปเคลือบอยู่ที่ตัวหมูนะครับทำให้มีความเข้มข้นอร่อยแล้วก็ หมูไม่แห้งแข็งนะครับกินกับกระเทียมเจียวกรอบๆหอมๆนะครับอร่อยมากๆใครที่ชอบหวานนะครับสามารถเติมน้ำตาลลงไปได้ แต่ส่วนตัวนะครับใช้หมูสดมันจะมีความหวานเล็กๆอยู่แล้วครับทำให้มันมีความกลมกล่อมแล้วก็ ส่วนหนึ่งนะครับเราใส่ซีอิ๊วดำหวานไปแล้วนะครับมันจะทำให้ มีความหวานอยู่แล้วนะครับก็ ลองดูนะครับ เวลากินกับข้าวนะครับไข่ดาวนะครับแล้วก็ตัวซอสพริกนิดหน่อยแก้มกับตัว แตงกวานะครับหรือจะโรยน้ำปลาพริกอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ